วันนี้เราจะมาดูการ transformer เล็บนะคะ ก่อนที่เราจะทำการเคลือบอะคริลิกนี้เราได้ทำการเจียเล็บ ที่เป็นเชื้อราออกไปหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือเป็นส่วนที่สียังเป็นสีน้ำตาลอยู่นิดหน่อยค่ะ แนะนำให้ลูกค้ากลับมาทำและซ่อมใหม่ทุกๆสองอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะทำการเคลือบอะคริลิกไว้ นะคะ เพื่อ transform เล็บ ให้หน้าเล็บกลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ ใช้วิธีการเคลือบนะคะ เคลือบอะคริลิกข้างบนหน้าเล็บ สร้างฐานเล็บขึ้นมาใหม่ เพื่อเราจะได้สามารถทาสีใหม่ได้ค่ะ แนะนำให้ลูกค้าค่อยๆเลี้ยงเล็บยาวขึ้นมา แล้วก็กลับมา ทำอะคริลิกใหม่ทุกๆสองอาทิตย์นะคะ แล้วเราก็จะทานเจีย เชื้อราออกไปให้หมด พร้อมกับหยอดยาฆ่าเชื้อราไปด้วยค่ะ อันนี้ทำการ เคลือบหน้าเล็บสร้างฐานเล็บขึ้นมาใหม่ค่ะ แตะบางๆนะคะ แล้วก็ ทำให้เนียนไปกับเล็บ เมื่อเสร็จแล้วตะไบทรงเรียบร้อยนะคะ บัฟหน้าเล็บเรียบร้อยเราก็จะทำการทาสีได้ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการ transform เล็บ ขอบคุณค่ะ